สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ที่ไม่เพียงแต่เป็นราชินีของไทย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยรักบ้านเกิด รักวัฒนธรรม และส่งเสริมผ้าไทยให้คนทั้งโลกเห็นความงดงาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงพระราชสมภพวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนั้นนะครับเมืองไทยเพิ่งเปลี่ยนระบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย พระบิดาคือหม่อมเจ้านักขัดมงคลกิติยากร เคยเป็นทหาร ส่วนพระมารดาคือหม่อมหลวงบัว ตั้งแต่เด็กนะครับพระองค์ต้องอยู่ไกลจากพ่อแม่ ครอบครัว เพราะว่าครอบครัวต้องเดินทางตามงานราชการ แต่ก็ได้อยู่กับคุณตาคุณยายและญาติสนิท ช่วงวัยเด็กนะครับพระองค์ได้เรียนรู้เรื่องวินัย ความอดทน ความเสียสละ และน้ำใจต่อผู้อื่น จากครอบครัวและเหตุการณ์รอบตัว โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้พระองค์นะครับเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่นตั้งแต่เด็ก พระองค์นะครับเริ่มเรียนอนุบาลที่โรงเรียนราชินี จากนั้นนะครับย้ายไปเรียนประถมและมัธยมที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวีย คอนแวนต์ เพราะว่าสงครามโลกทำให้เดินทางลำบาก นอกจากเรียนหนังสือแล้ว พระองค์นะครับยังเริ่มเรียนเปียโน และตั้งใจอยากเป็นนักเปียโนในอนาคต ช่วงวัยนี้เองครับ พระองค์ได้เรียนรู้ความอดทน ความภาคเพียร และความมีระเบียบแบบแผน หลังสงครามโลกครับครอบครัวย้ายไปต่างประเทศ เพราะว่าพระบิดาได้รับตำแหน่งอัครราชทูตอังกฤษและฝรั่งเศส ทำให้พระองค์นะครับมีโอกาสเรียนทั้งภาษา ดนตรี และวัฒนธรรมกุลสตรี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ไปเรียนที่เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โรงเรียนริองเตริฟ เน้นสอนภาษา ศิลปะ ดนตรี และประวัติศาสตร์ สำหรับกุลสตรีไทย ระหว่างที่อยู่ต่างประเทศนะครับ พระองค์นะครับได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเยี่ยมพระอาการประชวรของพระองค์ จนพระอัธยาศัยคุ้นเคยกัน ซึ่งมั่นหมาย สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สมรส ยี่สิบแปด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บรมราชาภิเษกสมเด็จพระราชินี ห้า พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังจากนั้นนะครับทั้งสองพระองค์ประสูติพระราชโอรส และพระราชธิดา สี่พระองค์ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ปัจจุบันคือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตน์ และสุดท้ายเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ทรงทำงานเพื่อสังคมและประชาชนมากมาย สภานายิกา สภากาชาดไทย ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทรงสนับสนุนผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง ทรงสวมผ้าไทยงดงามในทุกโอกาส ส่งเสริมให้ช่างทอผ้าและชาวบ้านมีรายได้ เผยแพร่ผ้าไทยให้คนทั้งโลกเห็นความงาม ทั้งผ้าไหม ผ้าฝ้าย และลวดลายท้องถิ่น ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องแต่งกาย แต่ผ้าไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของศิลปวัฒนธรรมไทยที่ทั่วโลกจดจำ พระองค์นะครับทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริหลายด้าน เช่น พัฒนาชนบทและเกษตรกรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รักษาและเผยแพร่วัฒนธรรมไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ไม่ใช่แค่ราชินีที่งดงาม แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยรักบ้านเกิด รักษาวัฒนธรรม และช่วยเหลือสังคม พระองค์นะครับสอนให้คนไทยรู้จักความสุภาพ วินัย และน้ำใจ ทำให้ผ้าไทยและศิลปวัฒนธรรมไทยเป็นที่รู้จักในระดับโลก พระราชกรณียกิจของพระองค์ช่วยพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คือราชินีของคนไทย ผู้ทรงงานหนักเพื่อประชาชน และเป็นผู้ที่ทำให้ผ้าไทยงดงาม และมีคุณค่าในสายตาชาวโลก นี่คือเรื่องราวของพระราชินีที่งดงาม ทางพระวรกาย พระปรีชาสามารถ และพระจริยวัตร หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของผ้าไทย และแรงบันดาลใจจากพระราชกรณียกิจของพระองค์ สำหรับเสียงจากชาวต่างชาติ ความทุ่มเทของสมเด็จพระพันปีหลวงต่อผ้าไทยนั้น น่าประทับใจมาก ผมชอบที่พระองค์สนับสนุนช่างท้องถิ่นด้วย หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ท่านต่อมา การได้เห็นผ้าไทยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกทำให้ฉันยิ่งชื่นชมความงดงามของมันมากขึ้น หรือว่าจะเป็นความพยายามของพระองค์ในการรักษาการทอผ้าแบบดั้งเดิมน่าทึ่งมาก ผ้าไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย หรือว่าจะเป็นฉันชอบที่เห็นพระองค์ทรงผ้าไทย แสดงถึงความเคารพต่อวัฒนธรรมและประเพณี คอมเมนต์ต่อไป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์รวมความสง่างามเข้ากับความห่วงใยต่อประชาชนอย่างแท้จริง น่าชื่นชมมาก หรือว่าจะเป็นการส่งเสริมผ้าไทย และช่วยช่างฝีมือมีอาชีพ เป็นตัวอย่างที่ดีของการรักษาวัฒนธรรม หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ท่านต่อมา สารคดีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทจริงๆ ต่อวัฒนธรรมและชุมชน หรือคอมเมนต์ต่อไป สไตล์ส่วนตัวของพระองค์ในผ้าไทยทำให้ฉันอยากเรียนรู้วัฒนธรรมไทยมากขึ้น หรือว่าจะเป็นต้องขอบคุณพระองค์ที่ทำให้ผ้าไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลก พระองค์สร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ ท่านนี้แสดงความเห็นว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการเป็นผู้นำ ที่ประสานความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ครับนี่เป็นเรื่องราวในวันนี้ ท่านผู้ชมนะครับมีความรู้สึกอย่างไร สามารถมาคอมเมนต์กันได้ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ